สวัสดีครับกับผมนายวรพล มณีโชติรหัสนิสิต631011247 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกประวัติศาสตร์ วิชาคุณภาพชีวิตกลุ่ม H101 วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคพิชิตความเครียด วิธีที่ 1 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการรดน้ำต้นไม้ วิธีที่ 2 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการเล่นเกม โอเค วิธีที่ 3 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการกวาดขยะ วิธีที่ 4 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการฟังเพลง
Ice rolling watch for the fame and the money. Yeah, she probably bought.
วิธีที่ 5 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการดูหนัง ได้แล้ว วิธีที่ 6 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการอ่านหนังสือ
สาม
วิธีที่ 7 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการซื้อของกิน
บอกตัวเองว่าขอพักก่อน พักจิตและใจที่มันไว้อ่อน
วิธีที่ 8 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการระบายสี วิธีที่ 9 เทคนิคการคลายความเครียดด้วยการมาเที่ยวทะเล
เลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
วิธีที่ 10 เทคนิคพิชิตความเครียด ด้วยการขับรถเล่น
อยากขับรถออกไป เวลาที่เป็นทุกข์ใจ ไม่ต้องคิดนะพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืน
ควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด